ครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับพอดีผม ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวสังคมตำรวจ และช่อง YouTube แก้วมณีโชติวันนี้ก็ได้มีโอกาส
ครับ
ผ่านมาที่บ้านหัวสระใช่ไหมครับนี่
หัวสระ
ตำบล
ดอนช้าง
ดอนช้าง
อำเภอเมืองขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
พอดีก็สถานที่แห่งนี้ก็ดูเหมือนเป็นโบราณสถาน
ครับ
ผมก็เลยอยากจะ ให้ชาวขอนแก่นหรือชาว ประเทศไทยเราเนี่ยที่ได้ผ่านมาอยากมาเห็นว่าโบราณสถานแบบเก่าๆมันเป็นมายังไงครับพ่อครับ
เป็นมาตั้งนานแล้วต้องเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาพูดมาตั้ง 2-3 พันปีแล้วนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดแล้วเขาก็มาอยู่นี่ที่เขาก็ไม่ค่อยจะรู้กันเท่าไหร่แล้วเขาเรียก อะไรเขาเรียกว่า โรงพยาบาลเก่า
โอ้โรงพยาบาลเก่า
อโรพยา
ขอโทษครับคุณพ่อขอชื่อพ่อสกุลพ่อแล้วเกิดอยู่ที่นี่เปล่าครับ
เกิดอยู่ที่นี่ครับ
พ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแสง นายแสงโสธิราช อายุ60กว่า
ครับ
65 ย่าง66ละ
ครับ ก็เกิดที่บ้านหัวสระเลยใช่ไหมครับ
ที่บ้านหัวสระ
เดิมเขาเรียกว่าบ้านไทยใช่ไหมครับเนี่ย
บ้านไทย
บ้านไทยปั้นไห
ปั้นไหปั้นหม้อ
ครับ
จากชาวโคราช
อ๋อ
ชาวโคราชก็ได้แตกแยกมาก็อยู่ตรงนู้นมั่งตรงนี้มั่งอย่างนั้น
ครับ
ก็มาอยู่ก็อยู่เป็นหมู่เป็น หมู่เป็นเหล่าเป็นก๊กเป็นกอแต่ก่อนนี้มันก็แตกแยกกันทำมาหากิน
เอาพ่อบอกเล่าเฮาก็ได้พ่อนี่เรียนเชิญพ่อไปทั้งสระเฮานี่ไป เอาอธิบายไปน้ำเลยเฮาย่างใส่กันมื้อนี้ครับมุมนี้ก็คือเป็นคือจังสระน้ำแต่ซั่นเด้
แม่นสระน้ำเด้
สระน้ำอันใดเป็นจังไดมาจังไดคือเฮ็ดดีเฮ็ดงามแท้
นี่เพิ่น
โอ้นี่เขาเรียกว่าสถานโบราณ
สถานที่โบราณ
โบราณสถานเขาเรียกแก้วกูหรือกูแก้วนะครับ
แก้ว
กูแก้ว
กูแก้ว อันนั้น ที่สร้างเป็นวัด สร้างเป็นวัดได้นั่น
โอ้แปลกนะพ่อนะ
นี่
เป็นสระน้ำหมดที่พ่อ
ครับ
แปลกสวยงามมาก เป็นชั้นเป็นชั้น นับชั้นได้กี่ชั้นคุณพ่อ1 2 3 4 5 6 7 8 9
ดินมันตื่นขึ้นมา ดินมันตื่นขึ้นมามันหนีมาตั้งหลายปีเกิดมาตั้งแต่น้อยๆก็ นี่ก็จน60กว่าแล้วมันก็เห็นอยู่สี่เนาะ
พ่อคำว่าสระน้ำนี่สิเป็นน้ำแบบใดที่คนโบราณคิดว่า
นี่เพิ่นก็สิเป็นน้ำอาบน้ำช่วยน้ำนี่นะน้ำที่น้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นแบบนั้น
โอ้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เฮ็ดนั่นนะ
ครับ
บัดนี้มันแถวนี้มันน้ำเข้ม
ครับ
แถวนี้มันน้ำเข้มเด้
โอ้เพิ่นได้เฮ็ดจังซี่ไว้
เลยเฮ็ด
ว่าพ่อเฮาย่างอ้อมพี่จังน้อยไปเบิ่งพี่ พ่ออธิบายไปเลย
เป็นสระเป็นหยังมันว่า
ครับ
สระหินก็ ครั้งสุดท้ายนี่ได้มาบูรณะกับเพิ่นอยู่ดอก
ครับ
นี่พ่อนี่ละมาบูรณะกับเพิ่น
ครับ
มาเฮ็ดตัวนั้นก็เฮ็ดตัวนั้นก็แม่น แม่นเบิดละรอดนั่น มาเฮ็ดนี่มาบูรณะเพิ่นก็เฮ็ดคันเป็นคันเป็นหยังไว้
ครับ
ซอยกันบูรณะเอาไว้ซุมมื้อนี้ก็เป็นเจดีย์พวกฐานเจดีย์เก่าๆอยู่หั่นแล้วมันพังอ่ะนะเจดีย์กลางๆ
เจดีย์อยู่ทางในนี่บ่
แม่นแม่นนี่ที่เหลียวเห็นอยู่นี่อยู่กลางตัวกลางนี่
ครับ เอ๊ะตัวนี้มันหยังพ่อนี่
มื้อนี้ซุมนี้ที่เป็น
เอ๊ะตัวนี้สวย
ฐานยอดฐานมันเป็นฐานที่ว่ากลมๆเรียงกันไปเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะ
เอ๊ะม่วนพ่อพ่อยืนมองนี่อธิบายมันคือ
เพิ่นเฮ็ดงามบ่เจ้าว่า
ผมว่ามันคือจังแนวโม่เขาละซองสมัยเก่าเสีย
แม่น
ที่แท้เป็นฐานเจดีย์มันบ่คุณพ่อ
ฐานเจดีย์
เว้ยว่ามัน
เพิ่นบ่มีหยังผ่าเพิ่นก็มีแต่หินนี่ล่ะจะเป็นเด็กน้อยยังเห็นอยู่มันก็ตั้งเนาะบัดนี้มันก็มาพังลงมันสุดมันแนวเจ้าเฮ็ดรุ่นก่อนคนรุ่น
ครับ โอ้ยพ่ออันคือแนวโม่เขาละซองเนาะ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเออเบิ่งนี่แปลกๆมีรูนะครับ
เออ
มีรูมีริม
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อยอดเจดีย์
ยอดเจดีย์ฐานของยอดเจดีย์เจดีย์นี่เจดีย์ตัวนี้อยู่นี่แต่ก่อนจะเป็นอุโมงค์
ครับ
ซุ้มสี่เหลี่ยมทั้งนั้นเห็นทั้งนี้เห็น
ครับ พ่อไปมองป้ายเบิ่งหน่อยพ่อไปเบิ่งรูปเจดีย์ในกรมศิลปากรเฮ็ดไว้บัดนี้นี่พ่อนี่
มันมีหินมีหลัก
นี่บ่พ่อเป็นรูปเจดีย์จังซี่บ่
แม่นมันสิเป็นแบบลักษณะนี้ล่ะ
นี่บ่
แม่น
อ๋อ
ออกลักษณะ
ตัวนี้อาจจะเป็นยอดตัวนี้
แม่นกลมๆฐานขึ้นมาก็จะขึ้นมาพี่
อ๋อ ครับ
มื้อนี้มื้อนั้นก็เป็นเสาซุ้มหน้าต่างซุ้มหยังมันหักแล้วมันเลี้ยงบ่ได้
มันเลี้ยงบ่ได้อันนี้ก็แม่นบ่พ่อนี่
แม่นมันเลี้ยงบ่ได้นะ
อันนี้อยู่เดิมๆกกขามนี่คือได้ขนออกมาพ่อนี่
ได้ขนออกมาจากคุณละมันพังมันพังก็เอาแต่ส่วนที่ดีของฐานข้างกำแพงข้างเพิ่นไว้
ครับดูนะครับ
ให้เพิ่น
ตอนนี้คุณพ่อ ที่ท่านได้บำรุงอยู่ที่นี่ มาตั้งแต่เด็กเล็กตัดหญ้าตัดอะไรอยู่นี่ของอะไรนะแก้ว
ของกูแก้ว
กูแก้วคุณพ่ออะไรนะครับ
คุณพ่อแสง
คุณพ่อแสง
เป็นผู้ตัด
เป็นผู้ตัด
แต่ว่าคนที่เขารับจ้างดูแลจริงๆแล้วก็คือแม่จรัส
แม่จรัส
แม่จรัสอะไรล่ะแม่จรัสที่ท่านก็มาถากหญ้าเต็ดหญ้านะครับที่ตัดเขาก็จ้างผมตัดนั่นแหละ
อ๋อจ้างก็ให้ดูแลพูดยังไงว่าให้ดูแล
เขาช่วยออกค่าน้ำมัน
ออกค่าน้ำมันเป็นคนพื้นที่ให้ดูแลสถานที่
ช่วยกัน
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มานี่คือมาได้ตลอดใช่ไหมครับ
มาได้ตลอด
กลางคืนก็มาได้เหรอครับ
กลางคืนก็ช่วงนี้ทำประตูแล้วก็จะปิดให้สักถ้าว่ามีมาก็ท่านก็เปิดให้ชมเหมือนกันก็เปิดให้
อ๋อ แต่ช่วงนี้โควิดช่วงนี้โควิดก็บางๆหน่อย
บางไปแล้วช่วงนี้โควิดมาสองครั้ง
ไอ้คุณพ่อสมมติว่ามีพระสงฆ์เขาเจ้ามาอยากมาปฏิบัติมาอยากมาปูเต้นปูหยังนอนนั่งสิได้บ่ครับนี่
ได้เพิ่นก็มาได้อยู่ได้ล่ะเพิ่นก็มาปฏิบัติธรรมอยู่ได้
อ๋อปูเต้นปูหยังได้คือกันมันบ่พ่อ
ได้แต่ว่านี่ฐานนี่เป็นที่ของปูเด่น
เขตนี้เป็นของกู่
เออ เป็นที่องค์หม่องนี้ 4 ไร่
4 ไร่
4 ไร่ 2 งานหรือ 3 งานนี่ล่ะ
ครับ
แต่ฟังคนเฒ่าเพิ่นบอกเนาะ 4 ไร่ 2 งาน พี่โต พี่โตของกรมศิลป์น่ะ เพิ่นมาเฮ็ดกับพี่ใหญ่ เพิ่นมาวัด เพิ่นให้ เพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ เฮ็ดผังให้หยังให้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็ปล่อยให้อยู่นี่ล่ะ ไปดูแล
พ่อ แต่กี้นี่สูงจังซี่ได้บ่ คือเรียงเอาใหม่
มันก็สูงจังซี่ล่ะ
โอ้ บ่ได้เรียงใหม่แม่นบ่นี่
อันนี้เรียงใหม่ แต่ของเก่ามันก็ฐานเก่ามันก็อยู่จังซั่น
อยู่จังซั่น
เออ ว่า
อยู่จังได๋พ่อ
มันสิพังลงมาอยู่ในระดับนี้
ระดับใดพ่อ
ระดับนี้ล่ะ มันสิโงยลงมาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวมันโงยลงจังซี่ โงยลงเพิ่นก็เอาแต่ก้อนเก่าก้อนดีไปก้อนนี้ใส่ให้
แต่พวกนี้ก็อยู่พื้นเดิม
พื้นเดิม
อันนี้ได้เกียรติได้ไถบ่พ่อ
เออ ฮะ
หรือบ่ได้ไถ
บ่
พื้นนี้บ่ได้เกียรติได้ไถเห็นบ่
บ่
อ๋อ
มีแต่ฮอยตัดหญ้า
ไม่ตัดหญ้า ไปพ่อ ตัดหญ้า ไปทางเก่าเฮา นี่ครับ สำหรับวันนี้ก็ ครับ ดีใจครับ ได้มาพ้อคุณพ่อเราพอดี คนอยู่พื้นที่ ครับ คนอยู่พื้นที่เราก็ได้อธิบาย สำหรับคนขอนแก่นเด้อครับ เด้อ คนจังหวัดขอนแก่นเฮา ที่บ่ทันมาเห็น
กู่แก้ว
กู่แก้วโบราณสถาน
ตำบลดอนช้าง
ตำบลดอนช้าง ของเฮา
ต่อไปสิควบคู่กับแก่งน้ำต้อน
ต่อไปสิควบคู่กับแก่งน้ำต้อน บ้านหยังก็พ่อ
บ้านป่าเหลี่ยม
บ้านป่าเหลี่ยม
บ้านป่าเหลี่ยมเลยตำบลดอนช้างไปน้อยเดียว
นี่ล่ะครับ
แม่น
ขอนแก่นเฮามีของดีหลายเลยครับ แต่ว่าบางทีถ้าบ่ได้โปรโมท บ่ได้โฆษณา บ่ได้เว้า บ่ได้จา ลูกหลานก็บ่เห็นเด้ แม่น แม่นบ่พ่อ
แม่น
ทุกอย่างนี่ต้องไปนำโลกโซเชียลเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
จังสิได้เห็น
เออ เขาจังสิได้เห็นหลาย
เออ ได้เห็นหลาย
นี่เขาก็หัวแต่เริ่มฮู้จักนะ
อ๋อ
เริ่มฮู้จักเขาก็มา พระครูเพิ่นก็มาสร้างวัดสร้างหยังมาพร้อม เพิ่นก็มาสร้างที่วัดที่พัฒนาขึ้น ให้ว่าคือว่ามากู่ก็ไหว้พระ แม่นบ่ล่ะ
มากู่ก็ไหว้พระ
ไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็มากู่มาเบิ่ง เบิ่งกู่แล้วก็สิไปแก่งน้ำต้อนพุ้นละ
ไป โอ้ บ้านป่าเหลี่ยม
ไปชมน้ำครับบ้านป่าเหลี่ยม
ไปชมน้ำ ไปกินปลา
ไปกินปลากินหยังนี่ดูเราพุ้นละ
อ๋อ
เพิ่นก็สิมีโครงการเฮ็ดไอ้ของไอ้นี่แม่บ้านน่ะนะ ไอ้พวกอีหยังล่ะเขาเอิ้น ไอ้พวกของขายเห็นไหม
โอ้ ของหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลก็ว่าไปหั้นแหล้ว
นั่นละ นั่นละ ต่อไปเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เพิ่นก็ร่วมแต่ละหมู่บ้าน หมู่บ้าน
เออ ใดที่เอา
ขายของ หยัง เพิ่นก็สิเฮ็ด เพิ่นสิเฮ็ดไปอะนะ
เดี๋ยวพ่อเอาชื่อนี่ก่อนเฮา ผมจะได้ไปเข้ากล้องนำ
เออ
เดี๋ยวให้ติดกู่ก่อน เดี๋ยวนะ ผมจะได้ไปเข้ากล้องนำ
เออ
มาสิว่ามีแต่เห็นแต่เพิ่นแต่ผู้มาไปไสอีกล่ะ ครับ ก็จังซี่ล่ะครับ เว้าลาว เว้าอีสานพื้นบ้านเฮานี่แหละครับ
เออ
มันจังม่วน
ผู้ไทยไปไสวะดี เขายังบ่เห็น
เออ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ทางเพจข่าวสังคมตำรวจเฮา แล้วก็
เออ
Police Station News โรงพักเพื่อประชาชน และช่องยูทูบแก้วมณีโชติ
ก็เป็นจิตอาสานั่นล่ะ
ครับ
จิตอาสาผู้ดูแลกู่
ครับ ครับ
เพิ่นก็มีบัตรมีหยังให้เรียบร้อยหมดละ
มีบัตรเรียบร้อย
เออ เรียบร้อย
ครับ สวัสดีอีกรอบนึงครับพ่อ
ครับ
พ่อครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ให้ความรู้เรื่องโบราณสถาน
ครับ
แก้วกู่ใช่ไหมพ่อ
กู่แก้ว
กู่แก้ว
ครับ
เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาพบมาเจอ
มารู้มาเห็น
มารู้มาเห็นเพื่อศึกษา
ใช่
ว่าคนรุ่นเก่าว่าตรงนี้คืออะไร นี่ก็คงเปรียบเสมือนว่าคงจะเป็นเปรียบเสมือนโรงพยาบาลใช่ไหมพ่อ
โรงพยาบาล
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
ถ้าอยาก
อโรคยา หรือว่าโรงพยาบาล
โรงพยาบาล ถ้าอยากรู้ชัดแจ้งก็ต้องมาดูด้วยตัวเอง
เออดูด้วยตัวเอง
มาถ่ายรูปมาเซลฟี่มาศึกษา ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากคุณพ่อครับ คุณพ่ออะไรนะครับ
พ่อแสง
คุณพ่อแสงนะครับเนาะให้ความรู้กับลูกกับหลาน
ครับ
ครับขอบคุณคุณพ่อมากครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
โชคดีนะ
ขอให้ทุกท่าน
โชคดี
อยู่ดีกินดี มีโชคไร้โรคปลอดภัย อย่าลืมครับมาขอนแก่นมาที่บ้าน
หัวสะ
หัวสะ
ตำบลดอนช้าง
ตำบลดอนช้างอำเภอเมือง
อำเภอเมืองขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นว่าวัด
วัดกู่แก้ว
วัดกู่แก้วนะครับ
ตรงนี้เป็นกู่แก้วตรงนู้นเป็นวัดกู่แก้ว
ครับ ครับสำหรับทางมาก็เส้นหนึ่งก็เข้ามาเส้นบ้านเหล่านาดีได้นะครับ
ได้
เข้าเหล่านาดีเส้นหนึ่งก็เข้าเส้นเหล่าบนทอง
เส้นหนึ่งก็ออกนู่นเลย
ครับเส้นหนึ่งก็มา
หนองบัวดีหมี
หนองบัวดีหมี
หนองแวงพะยืนอ้อมได้หมดเลย
ครับมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ครับครับขอบคุณครับขอนแก่นเรามีที่เที่ยวนะครับ ครับ สวัสดี